ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็ มีอีกสี่เล่มนะครับเป็นชุดเล็กนะครับ ใบมีดยาวโดยประมาณหกนิ้วนะครับสันหนาห้ามิลนะครับ ก็เป็น งานตีร้อนขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบนะครับเหมือนเดิมนะครับ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับรมไฟนะครับให้ดำนะครับ ก็ชุบน้ำมันนะครับอบคืนไฟตามสูตรนะครับตามกระบวนการช่างนะครับ วันนี้มีสี่เล่มนะครับพร้อมปลอก พี อี นะครับ อบร้อนนะครับขึ้นรูปด้วย ความร้อนนะครับ กดให้เข้ากับตัวมีดนะครับก็ ทำให้ตัวมีดกระชับ แน่นนะครับกับตัวปลอกมีดนะครับไม่หลุดนะครับก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับ วันนี้มีสี่เล่มนะครับมาดูกันนะครับ ก็ เรียงจาก ซ้ายไปขวาเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูแต่ละเล่มนะครับ พอดีแสงไฟไม่พอนะครับเลยใช้ไฟส่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ อาจจะมาจากเล่มซ้ายมือเลยนะฮะเนี่ยนะฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ขอโทษนะครับ แป๊บนะครับปรับขากล้องแป๊บก่อน ล็อกไม่อยู่นะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ เล่มแรกนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ สันตรงนะครับ นะฮะ ก็ปลอกก็จะเป็น พี อี นะครับพร้อมคลิปเหน็บนะฮะตัวนี้นะฮะ คลิปมุตตะไก่นะครับ มีเสียบเข้าไปก็จะล็อกพอดีนะฮะอย่างนี้นะฮะ ก็จะไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้รอยกับเข็มขัดนะครับ นะฮะ ตัวนี้ปรับได้นะครับ ปรับให้อ่าอยู่กับให้มันพอดีกับเข็มขัดนะครับเข็มขัดเราอยู่อยู่ตรงนี้นะฮะ ครับผมกดลงไปแล้วก็ล็อกอย่างนี้นะฮะรับรองอยู่แน่นอนครับ พกง่ายนะครับ มาดูขนาดนะครับ เล่มแรกนะครับ เดี๋ยวนะฮะใบมีดยาวที่หกนิ้วนะครับยาวรวมด้ามอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ กว้างสุดใบมีดก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ เซนนะครับ สันหนาก็อยู่ที่ประมาณห้า ห้าเซนเอ้ยห้า ห้ามิลนะครับทุกเล่มนะครับความหนาเท่ากันนะครับ ก็ทำคมมาแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ก็สารพัดประโยชน์นะครับใช้ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเอาไปใช้แบบไหนนะครับ นี่เล่มแรกนะฮะราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาททุกเล่มเลยนะครับ นะ แล้วแต่ความถนัดนะฮะ ชอบรูปทรงแบบไหนนะใช้งานได้ทุกเล่มนะครับ นะฮะ ยัดเข้าไปก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ อยู่ที่รูปทรงนะครับอชอบแบบไหนนะครับ ก็รีบทักกันมาได้นะครับมีสี่เล่มนะครับ ใบมีดยาวนะครับ ก็ ไล่เลี่ยกันนะครับหก เล่มนี้เกือบหกนิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามอยู่ที่สิบนิ้วนะ กว้างสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า เซนนะครับ สันหนาห้ามิลเหมือนกันครับ นี่นะฮะ ห้ามิล นะครับ ก็ทำคมมาเรียบร้อยนะครับทุกเล่มนะครับทำคมมาแล้วนะครับ นี่นะ ทำคมมาเรียบร้อยครับหกร้อยห้าสิบบาททุกเล่มครับผม อ่าเล่มที่สามนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ใบมีดอยู่ที่หก หกนิ้วนะครับยาวรวมด้ามอยู่ที่สิบ สิบนิ้วนิดๆนะครับ ความกว้างใบนะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด มิลนะครับ ห้ามิลเหมือนกันครับสันหนานะครับห้ามิลนะฮะ ห้ามิลนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุดอลูมิเนียมนะครับตอกแล้วมันจะแน่นมันจะขยายนะทำให้ ไม้กับตัวมีดมันจะมันจะชิดกันนะครับ ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ทำคมมาแล้วนะครับทุกเล่มนะครับ นี่นะฮะ เล่มที่สามนะครับเล่มที่สี่นะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ชอบแบบไหนนะครับก็ เลือกได้ตามอัธยาศัยนะครับมีสี่เล่มนะครับ หกนิ้วนะครับยาวรวมด้ามอ่า สิบ เกือบสิบนิ้วครึ่งนะครับ ก็ตัวอ่ายี่สิบหกเซนนะครับ ไปกว้างอยู่ที่อ่า สามจุดห้า นะครับ สันหนาก็ห้ามิลเหมือนเดิมนะครับห้ามิลนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะห้ามิลนะฮะ เห็นนะฮะ พกพาง่ายนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบทุกชิ้นเลยนะครับทุกเล่มนะครับเป็นเหล็กแหนบงานตีร้อนนะครับชุบน้ำมันนะครับอบขึ้นไฟนะครับ เป็นด้ามประกบนะครับ นะฮะปลอก พี อี นะครับ นี่นะฮะพร้อมคลิปเหน็บนะครับ ก็จะได้ไปทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับทั้งมีดทั้งปลอกนะครับ สินค้ารับรองตรงปกแน่นอนครับผมไม่มี เพี้ยนแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละชุดมันก็จะมีแต่ แบบละเล่มแบบละเล่มอย่างเงี้ยนะฮะ รับรองว่าไม่ไม่ไม่พลาดแน่นอนครับไม่ไม่ตรงปกนี่ให้ ประนามได้เลยครับ ก็เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ บางที อาจจะ ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะฮะ ผมไม่ค่อยถนัดเครื่องใหม่นะครับเพราะเครื่องเก่ามันพังนะครับ ไอ ดี ไลน์เครื่องเก่าก็ หายไปแล้วนะครับเรียกคืนไม่ได้นะครับเพราะว่าติดกับเบอร์ติดกับเครื่องนู้นไปนะครับ ก็ไลน์ตัวใหม่ไม่ไม่แน่ใจเมื่อวานลูกค้า add มาบอกว่า add ไม่ได้นะฮะเลยโทรมา ก็ลองตัวนี้นะ ไอ ดี ไลน์ใหม่นะฮะ ไอ ดี อาร์ เก้า เอ็น Shop นะครับแต่จะเพิ่มตัว S ไปข้างหลังนะครับก็ ลองดูครับถ้า add add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ไม่ได้ก็ add เบอร์โทรถ้า add เบอร์โทรไม่ได้ก็โทรมาครับเดี๋ยวผม add ไปครับ ก็เล่มละหกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับโอนก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่แชร์ก็ได้ครับกดให้กำลังใจคอมเมนต์ก็ได้ครับ ก็มีอะไรก็ ติชมได้นะครับแนะนำได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานหน่อยนะครับ ก็พยายามจะหาคลิปมาลงให้เรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับทุกท่านที่คอยติดตามรับชมมาโดยตลอด ก็ท่านใหม่ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ